เหลือ12 บาท2 ลูกก็คิดผิดนะ
ตอนนี้เรามาที่สวนยายดาเจ๊บุญชื่นนะครับ จังหวัดระยอง นะครับบรรยากาศ เราไม่ได้เข้าสวนนะครับ แต่ว่าเราจะมาซื้อผลไม้ ครับ อ๋อเข้าสวนอยู่ใช่ไหมลูก เข้าก็เข้าอ่ะ เจียกรรมเรียนรู้ดูชิมนะครับ ท่านละ100 บาทมีบริการเงาะสละสุมารีน้ำดื่มนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายใน ครับด้านหน้านะครับนี่ คือทางเรา ได้โทรมาจองไว้ นะครับเขาได้ส่ง ข้อความมาทักกลัวมันจะหมดก่อนนะครับ
มังคุดเป็นแบบนี้ป้า มังคุดเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้เลย
นี่ฮะเรา
อันนี้คืออะไร
อันนี้แกะให้ด้วยใช่ไหมคะสลัด
แบบเก็บกี่ภูให้เฉยๆเดี๋ยวน้องเขาไปขาย
กินนิดเดียว
นิดเดียว
ไปออกแรง
นี่
กินเลยใช่ไหม
ทางพี่เขาบอกว่าตัดมา2 ตันนะครับเหลืออยู่แค่นี้ เสาร์อาทิตย์จันทร์
อ๋อได้ก็บอกคุณเขา
เดี๋ยวหยิบไปติด หยิบไปติด
ที่
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเข้าสวนกัน
ทุเรียนควรหอม
น้ำมนต์รีวิวด้วยลูก เชิญเลยลูกป้าถ่ายรูปแล้ว
ไม่ถ่าย ตอนนี้คือ ที่มี
กลัวมังคุดตกใส่หัวว่ะ
ให้หน่อย เนี่ยตรงนี้พอดี
ไม้
ตรงนี้
ขวดข้างนอกเลย
เลิศไปยืนมาแล้วพี่เอมา
ไม่ยืนที่เกียจถ่าย
ไปเร็ว
แพ็กเกจเร็วๆเข้าน้ำพริกมา
สวยเลยเงาะเขียวเงาะพี่เอเงาะ
ลูกเงาะ
ป้าหนูไงเงาะเงาะป่า มันจะต้นกำเนิดแล้ว
หนึ่งสอง
แล้วมีอันเล็กด้วย
โอเคพอ
ไปเนี่ยปีนมาเงาะ
น่ารักอ่ะ เร็วมน
เออรูปมันน่าสวย
เออนั่นแหละ
มาเร็วเงาะ
บอกว่ากะก้าข้างหนูข้างในไม่จะมีกะก้า
หนึ่งสอง มา มาพี่มา
ป้าจับมือหนูหน่อยมันเป็นเด็กอยู่ ป้า น่ากลัว
เฮ้ยกลัวตรงไหนไม่กลัวหรอก
สูงมากเลย
สูงกว่านี้ก็ยังไปมาแล้วเนาะน้ำมนต์เนาะสไลเดอร์เนาะลูกเนาะ นี่ไงทุเรียนต้นทุเรียนเห็นไหมนี่เห็นลูกทุเรียนไหม
นั่นไงเห็น
นั่นแหละเต็มๆเลยข้างล่างนะ
ไปลงไปดู
เอามีเดินจับลูกเขาถ่ายวิดีโอ นี่ ต้นเงาะ ทุเรียน ลูกทุเรียน เต็มเลย อันนี้คือกำลังทำอะไร
1 2
ดูเหมือน ไม่เคยเจอนะ
ไป ทุเรียนค่ะทุเรียน
รอก่อนว่ารอก่อนหลง
นี่สวนสละ โอ้เต็มเลยต้น
บ้านน้ำเจ็บไหม
ทำไมเขาต้องมีเชือกผูกไว้อ่ะ อ๋อจะหัก เป็นสวนเลย นี่ ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
เขาให้ดึงเหรอ สวัสดีนะป้าเขาให้ดึงเหรอ
ดึงกินได้ลูก ลองแกะดึงออกมากินดู ดึงออกมาแล้วไหนเป็นไงมิ
สดจากต้นค่ะ
ขอชิมหน่อย
มันหนามนะคะไม่ได้ค่ะน้ำพริกมันหนาม
นี่ขอชิมหน่อย
เดี๋ยวมีเอาให้
สดจากต้นเลย
สดๆจากต้นเลยนะ
ได้มาแล้ว
มาใครจะกินก่อน
จะชิมคะ
หนู
สองพี่น้องค่ะ ชิมดูก่อนค่ะแล้วรสชาติเป็นไงบอกเลยนะคะกัดเลยเป็นยังไง
เป็นไงรสชาติลูก
ต้องกินก่อน
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวก่อนค่ะเพราะว่ามันเพิ่งมาจากสดจากต้นมันต้องพัก
ปกติแล้วมันต้องนุ่มๆกว่านี้ใช่ไหม
มันต้องหวาน
อ๋อ
เป็นไงคะ
โอ้โหเป็นไง
ไหมคะ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใส่ feeling ด้วย
เปรี้ยวอร่อยมากเลยอะ
ทิปเป็นไงลูกทิป
เปรี้ยวจี๊ดเลยอะ
ช่วยป้องกันเรื่องกำเดา
นี่ ช่วยบำรุงกระดูก
เอาอ่านหน่อยลูกผลสละอุดมด้วยน้ำตาลวิตามินซี และสารอาหารที่ให้พลังงานและบำรุงร่างกายเป็นยาระบายทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้นช่วยขับเสมหะ ลดอาการเจ็บคอและหายใจช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน การเส้นโสม บำรุงกระดูกและฟันป้องกันเลือดกำเดาไหล มีลูกทุเรียนเต็มต้นเลย
นี่น้ำมันลูกเล็กๆตะมุตะมิเหมาะสำหรับหนูมากเลยค่ะ
นี่ก็เป็นครั้งแรก นะครับที่มาเที่ยวทางฝั่งระยองแล้วก็ได้เข้าสวนนะครับ ปกติก็ไม่ได้เข้า สวน ต้นเงาะ
ต้องทางออกเลี้ยวเลยเลี้ยวขวาเลย
ออกเลยนะ นี่ก็จะเป็นทางออกของสวนก็จะมีจุด ให้เรานั่งทาน นะครับ ให้เรานั่งพักนั่งชิมของอร่อยนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมี นี่
โต๊ะลูก นี่ ให้สวนเจ๊น้ำมนต์ด้วย
กินให้อิ่มเลย บุฟเฟ่
In my book
น้ำมนต์น้องทำให้เอาสิน้องเอาให้อ่ะ
เอานี่ นี่เลือกแค่
เป็นไง มีเงาะ สวยไหม
ที่เลยอะไรดูอยากให้ แกะเองได้นะ เอาของหนูล่ะ
โอเคพวกเรา วันนี้ก็ เข้าสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะเดินทางกันกลับโคราชเลยนะครับ น้ำมนต์บ๊ายบายหน่อยเลย อันนี้คือซื้อกลับบ้าน
เออใช่กล่องนี้กล่องนึง ได้ ทุเรียนควรกินไหมกินไหมทุเรียนควรเองหรือเปล่า คิดว่าได้กิน